สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากนอร์เวย์ค่ะ จากต้นคลิปนะคะลีให้ดูวันนี้หิมะตกค่ะตกมาก หลังจากที่หยุดไปนานแล้วก็เริ่มละลาย หิมะเก่าเริ่มละลายวันนี้ก็กระหน่ำมาอีกเมื่อคืนนี้ตกแรงมากลีตื่นเช้ามานี่เต็มเลยลีก็เพิ่งพาน้องหมาออกไปเดินนะก็วันนี้ก็ต้องไปทำงานตอนบ่าย ก็ต้องมานั่งตักหิมะกันอีกนะบรรยากาศตอนนี้ก็อากาศหนาวมากค่ะ ดูหลังคาที่จอดรถลี เดี๋ยวเราเข้าไปในบ้านนะทำอาอาหารเช้าร้อนๆทานกันแล้วก็มานั่งคุยกันต่อ ก็หลังจากที่พาน้องหมาออกไปเดินเล่นแล้วพาไปลุยหิมะแล้วทั้งหมาทั้งคนเนี่ยโอ้เพื่อนๆค่ะใครที่อยู่ต่างประเทศที่อยู่เมืองหิมะจะรู้ว่า มันสดชื่นเวลาเราเดินไปตอนที่ลีเดินไปมันจะมีลมนะแล้วก็หิมะก็จะยังไม่หยุดจะเป็นหิมะเม็ดเล็กๆมันก็จะมาปะทะหน้าเราอะรู้สึกโอ้เย็นสบายรู้สึกผ่อนคลายมากหนาวค่ะแต่ว่าแต่ว่ารู้สึกสดชื่นเราได้สูดโอโซนเนาะแบบธรรมชาตินะคะก็เดี๋ยวลีจะมาทำอาหารเย็นวันนี้ลีเข้าบ่ายนะแล้วแฟนอยู่บ้านลีก็จะทำอาหารฝรั่งให้เขาให้เขาอุ่นกินช่วงเย็นก็คือลีตั้งใจว่าจะทำสปาเกตตี้เนื้อวัวให้เขา ลีทำบ่อยมากเมนูนี้ก็เสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวลีจะต้องอชงกาแฟร้อนๆกินค่ะเพราะตอนนี้ประมาณสามเพิ่งจะสามโมงกว่าๆตอนเช้าเนาะก็เดี๋ยวมาชงกาแฟร้อนๆกินกันค่ะ กินกาแฟอย่างเดียวไม่ได้ค่ะ จะต้องมีพูดคุยกันด้วยเนาะผู้หญิงผู้หญิงเราก็ต้องมีเรื่องเมาส์เรื่องคุยเป็นเรื่องธรรมดา ก็เดี๋ยวหัวข้อคลิปมันอย่างที่ลีตั้งหัวข้อคลิปไว้นะคะ มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยสบายหรือไม่สบายยังไง ก็เดี๋ยวมามาคุยกันนะ มาทุกคนได้กาแฟร้อนๆแล้ว สดให้คล่องคอค่ะ อากาศยัง หิมะยังตกอยู่ค่ะด้านนอก ลีนึกว่ามันจะหยุดแล้วนะหิมะเอ่อตอนนี้ปลายเดือนกุมภา หิมะมันก็ยังมาอยู่นะ เดือนกุมภามีนา บางปีมันก็หายไปแล้ว บางปีมันก็ยังตกอยู่ เนี่ยก็นึกว่ามันหายไปแล้ว มันก็ยังกลับมาอีก อืม โอ้ร้อนค่ะร้อน ก็มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะ ชีวิตสบายไหมอยู่เมืองนอก เออ หลายคนก็คงทำคลิปนี้แล้วอะค่ะทำมาเยอะแล้วด้วย สบายไหมเอ่อเอ่อคำว่าสบายของลีอะสบายไหมมาอยู่เมืองนอก ถ้าเป็นนิยามของลีก็คือการตั้งค่าชีวิตของคุณเป็นยังไง คือเราอยู่เมืองไทยเราเคยบางคนเนี่ยฝันว่าเอออยากจะมาเป็นเมียฝรั่งแล้วชีวิตจะสุขสบาย หวังว่าจะเป็นคุณนายอะไรเงี้ย คือตั้งค่าไว้อย่างนั้นชีวิตสบาย แต่บางคนก็ตั้งค่าไว้ว่าเออสบายกว่ากว่าที่อยู่เมืองไทย ก็คือไม่ต้องเป็นคุณนายก็ได้ ก็คือมาทำงานมาอะไรเงี้ย อย่างกรณีของลีก็คือลีก็อยู่เมืองไทยก็สบายดีแล้ว แต่มาอยู่ที่นี่ก็คือการตั้งค่าชีวิตของเรามันต่างกันลีมาเพื่อประสบการณ์แล้วก็ท่องเที่ยวอะไรอย่างนี้มากกว่า แล้วก็ที่สำคัญคืองาน ก็คือหลายคลิปหลายคนนะคะที่ทำคือไม่ได้ดราม่านะคะ หลายคลิปหลายคนที่ทำคลิปเกี่ยวกับมาอยู่เมืองนอกแล้ว <coughs> อยู่เมืองไทยดีกว่า อยู่เมืองนอกแล้วลำบากลำบากตรงนี้ก็คืออย่างบอกอย่างที่ลีบอกคือตั้งค่าชีวิตไว้ยังไงล่ะกะว่าเออฝันว่ามาเป็นคุณนายเหรออะไรเงี้ย คือบางคนน่ะ ทุกคนล่ะค่ะที่มาอยู่เมืองนอกอ่ะจะจบปริญญาโทปริญญาเอก ปริญญาตรีอะไรพวกนี้มา มันก็ต้องมาเริ่มที่ศูนย์ใหม่ ก็คือบางคนโชคดีไป นี่คือลีพูดถึงคนระดับกลางนะคะ ก็คือระดับมนุษย์เงินเดือนเหมือนลีเนี่ย ก็คือคือทุกคนเริ่มจากศูนย์มาถึงนี่ก็คือต้องมาเรียนภาษามาเข้ากับสังคมมา คือความลำบากอะเริ่มต้นอะทุกคนมาที่เนี่ยจะถือว่าลำบากไหมมันจะเรียกว่ายังไงลำบากไหมกับเรื่องภาษาวัฒนธรรม อากาศการกินอยู่ของคนที่นี่ ถ้าคุณคิดว่ามันลำบากเพราะเราปรับตัวไม่ได้ใช่ไหมบางคนถือว่าลำบาก เพราะว่าการปรับตัวของคุณปรับตัวได้ไหมเเขาบอกว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตามอะไรเงี้ยเราเคยทำอะไรที่เมืองไทยมาอยู่ที่นี่บางครั้งเราก็ทำไม่ได้หรือมันไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรล่ะไม่ใช่ธรรมเนียมของคนที่นี่อะไรเงี้ยเออกรณีเนี้ยก็ว่ากันไปนั่นแหละก็คือความคุณคิดว่ามันคือความไม่สบายหรือเปล่าแล้วก็เรื่องอาหารการกินด้วยนะก็ข้าวของแพงเอออย่างงู้นอย่างนี้เอออยู่ไม่สบายอยู่ลำบากอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ความคิดของคนนะก็อย่างที่ลีบอกคือทุกคนนะมาอยู่ที่นี่ก็คือเริ่มจากศูนย์คือถ้าคุณตั้งค่าชีวิตสูงคุณไม่ได้อย่างที่คุณคิดมันก็ทำให้คุณคิดว่าชีวิตลำบากมาอยู่ที่เมืองนอกคืออย่างที่บอกคือถ้าเรามีงานทำอะอยู่เมืองนอกอะอันดับแรกเลยคือมีงานทำคือบางคนเนี่ยเลือกงานเลือกงานบางคนไม่เลือกงานแต่งานไม่มีมันก็ มันก็แล้วแต่ดวงของคนด้วยเนาะการหางานที่ที่ที่ต่างประเทศเนี่ย มันไม่ใช่ว่าทุกคนจะราบรื่น ชีวิตจะราบรื่นในเรื่องการหางาน ก็มันก็อยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยนะ อย่างกรณีของลีนิยามของลีคือความลำบากเนี่ย มันลำบากตรงไหน คือถ้าเรามีงานทำนะ อย่างกรณีของลีอยู่มาอยู่ต่างประเทศน่ะ เรามีงานทำ มีเงินเดือนใช้ มีที่อยู่เป็นหลักแหล่ง แล้วก็ เราไม่เดือดร้อนค่ะ ไม่เดือดร้อน เราสวัสดิการที่นี่ดีค่ะ เราก็ กินอย่างที่เราพอมีกิน ไม่ต้องไปตามเพื่อนฝูง ก็เรามีรายได้เท่าไหร่ เราก็ ใช้เงินในจำนวนที่ รายได้ของเราอย่าเกินรายได้ คือเห็นเพื่อนมีกระเป๋าหลุยแบรนด์เนม เราก็จะมีตามเขาทั้งๆที่เงินเดือนเราก็ไม่ได้เยอะ เราก็ต้องผ่อน นี่ก็คือเราลีถือว่าเป็นความลำบากอย่างหนึ่งนะ ก็คือเราอยู่อย่างพอตัวพออยู่อ่าก็คือไม่อยู่เกินตัวไม่ใช้เงินเกินตัวนะ ก็นั่นแหละก็คือแล้วแต่ความคิดของคนเนาะ อย่างเรื่องอาหารการกินอย่างเงี้ย สำหรับลีอ่ะ อ่ามันไม่ลำบากเลย ถ้าอย่างที่บอกคือถ้าเรามีเงินซื้อ ถ้าเรามีเงินซื้อคือไม่ลำบากของที่เนี่ยที่นอร์เวย์มีทุกอย่างให้เลือกให้กิน ถ้าคุณมีเงินซื้อก็คือซื้อได้เลย ก็เงินมาจากไหน เงินก็มาจากการทำงาน แต่อีกกรณีหนึ่งก็คือคนที่มาอยู่แล้วเป็นแม่บ้าน นี่ก็อีกกรณีหนึ่งคือสามีไม่ให้ทำงาน สามีก็ให้เงินเดือนใช้ทุกเดือน ถ้าเป็นตัวลีเองลีถือว่าลีลำบาก เพราะว่าลีอ่าไม่จะเรียกว่าไงนั่งอยู่บ้านเฉยๆแล้วแบมือขอเงินแฟนเนี่ย จะใช้นู่นใช้นี่ จะซื้อของส่วนตัวของฟุ่มเฟือยก็ไม่ได้ มันก็ถือว่าเป็นความลำบากของลี เพราะลีคนเราอ่ะมันก็ต้องมีซื้อนู่นซื้อนั่นเสื้อผ้าของจุกจิกเนาะโดยเฉพาะผู้หญิง ลีก็ขอทำงานดีกว่า บางคนก็ใช้ชีวิตแบบเรียบๆนะ เรียบง่าย ก็ไม่ฟุ่มเฟือย ไม่ติดหรู ก็อยู่ได้สบาย ก็ถือว่าสบายนะลีอย่างตัวลีกรณีลีเองเนี่ย ลีถือว่าไม่ร่ำไม่รวย แต่ก็สบายมีเงินใช้ไม่ขาดมือ อยากกินอะไรอยากเที่ยวที่ไหนก็ได้ ก็คือลีก็ไม่เคยคิดไม่เคยตั้งหวัง ไม่เคยตั้งค่าชีวิตว่ามาอยู่ที่นี่แล้วจะเป็น เรียกว่าอะไรล่ะมาดามเนาะเพราะว่าลีก็มีประสบการณ์กับแฟนคนแรกมา ช่วงนั้นถามว่าลำบากไหม ลีก็ไม่ลำบากนะเพราะว่า สิ่งแรกก็คือลีมีงานทำการมีงานทำเนี่ยก็หมายความว่าเรามีเงินใช้ใช่ไหมเออนั่นแหละชีวิตลีไม่ได้ลำบากนะเราเพราะว่าลีตั้งค่าไว้ไม่สูงลีก่อนมาอยู่นอร์เวย์ลีตั้งใจว่าจะมาหางานทำก็คือมาหางานทำพอเราได้งานแล้วเนี่ย มันก็คือเออสิ่งที่เรา ปรารถนาและเป็นสิ่งที่เราต้องการแล้วเราได้ทำในสิ่งที่เราตั้งใจแล้ว แล้วพอเรามีงานทำเนี่ยไอ้สิ่งที่ตามมาทีหลังเนี่ยมันก็จะมาเรื่อยๆ ก็คือเราอยากทำนู่นทำนี่อยากเที่ยวนู่นเที่ยวนี่ เราก็ได้ทำ ก็คือลีเป็นคนไม่ติดหรูนะคะ จาก Facebook หรือรูปรูปที่ลีลงนะตามเพจต่างๆเนี่ยลีจะลงรูปเกี่ยวกับธรรมชาติ การใช้ชีวิตแบบ เรียบง่ายนะ ลีกลับไปบ้านเมื่อปีก่อนไอ้ครั้งก่อนนี้ เพื่อนบ้านก็ถามว่าเออเห็นคนอื่นเขาไปอยู่เมืองนอกเขาแต่งตัวหรูหรานั่งจิบไวน์สะพายกระเป๋าหรูอะไรเงี้ยแต่ลีลงรูปธรรมชาติก็คืออยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นก่อนมาอยู่ต่างประเทศยังไงไอ้ก่อนอตอนอยู่เมืองไทยยังไงมาอยู่ต่างประเทศก็อย่างนั้น เออก็มันชีวิตเราเนาะเราเลือกแบบนี้เรามีความสุขตรงนี้นะ ก็เนี่ยแหละค่ะคือเรามาพูดคุยกันเนาะสำหรับคนที่คิดว่ามาอยู่ต่างประเทศแล้วชีวิตจะสวยหรูมันก็แตกต่างกันบางคนก็หรูจริงบางคนก็ไม่หรูบางคนทำตัวหรูแต่ก็ติดหนี้ก็มีก็ อย่างที่ลีบอกก็คือก่อนมาอยู่เมืองนอกคุณตั้งค่าชีวิตไว้ยังไงมาอยู่ที่นี่นะถ้าตั้งเกินเกินสูงเกินไปถ้าไม่ได้อย่างที่คิดคุณก็คิดว่าอาจจะลำบากแต่ สิ่งสำคัญก็คือการปรับตัวด้วยเรากับปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมของเขาแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือลีสนับสนุนก็คืองานนะคะอย่าเลือกงานงานเป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะก็ก็เนี่ยค่ะมาเล่ากันเล็กๆน้อยๆมานั่งพูดคุยกันเนาะแล้วก็เดี๋ยว ลีต้องไปทำงานแล้วค่ะช่วงบ่ายก็เดี๋ยวกินกาแฟเสร็จจะหาอาหารเที่ยงกะว่าจะกินส้มตำค่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณอีกครั้งนะคะที่เข้ามารับชมก็เดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปด้วยนะคะลีไปแล้วค่ะ